วันที่ 4 พฤศจิกายน 2558 เวลาประมาณ 10 นาฬิกา เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน นำโดยนายปกรณ์ จีนาคำ นายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยคณะศรัทธาประชาชน นำจตุปัจจัยไทยธรรมพร้อมกัน ณ วัดหัวเวียง เพื่อทำพิธีขอขมาพระสงฆ์ตามประเพณี เนื่องในวันปิดเทศกาลออกพรรษาประจำปี 2558 โดยมีพิธีขอขมาพระสงฆ์ ถวายจตุปัจจัยไทยทาน พระสงฆ์อนุโมทนา และถวายภัตตาหารเพลเป็นเสร็จพิธี
หน้านั้นวันนี้ก็ได้พร้อมใจกันแล้ว จุดธูปเทียนแล้วนะครับ ก็ขอเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก พญาอินทร์ พญาพรหม พญายมราช ตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเฮา โดยมีพระธาตุดอยกองมูเป็นต้นเป็นประธาน พญาสิงหนาคราชาเจ้า เจ้าบ้านเจ้าเมือง อันมีเจ้าป้อป้อมือเหล็กก็ดี เจ้าป้อเมืองแข่ก็ดี ตลอดถึงแม่นางธรณีตนรักษาอาณาบริเวณวัดหัวเวียงแห่งนี้ จงได้มาเป็นสักขีพยานหื้อกับนะครับ สมณะศรัทธาและศรัทธาตังหลายนะครับ บ่ว่าตังในซอยก็ดี ตังเทศบาลก็ดี ตังใดก็ดี ตังไก๋และใก้ ตังวันตกออกใต้ ได้มาขอขมาพระสงฆ์ในวันนี้ ตอนนี้ไปหน้าก็ขอหื้ออยู่ดีมีสุขนะครับ ก๊ากุ้งรุ่งเรือง บ่ว่าเป๋นป้อก๊าแม่ขายก็ขอหื้อได้ขายซื้อง่ายขายคล่อง ค้าแม่นขายหมาน เป๋นข้าราชการก็ขอหื้อได้ขั้นได้ซีใหญ่ๆ สูงๆ ขึ้นไปตังหน้า เป๋นนักเรียนนักศึกษาก็ขอหื้อได้เฮียนได้เกรดได้ซีดีๆ เป๋นปุถุชนคนธรรมดาก็ขอหื้อได้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการทุกประการด้วยเทอญนะครับ ต่อไปพร้อมใจกันนะครับ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย แล้วก็จะได้อาราธนาศีลตามขั้นตอนต่อไปพร้อมกันเลยนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง ปูเชมิ ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยสักการะนี้ อิมิธัม ด้วยสักการะนี้ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง ปูเชมิ สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบ ไปแล้วนะครับ มะยั Bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Yācāma.
สำหรับพิธีขอขมาพระสงฆ์หรือกั่นตอนี้ เป็นประเพณีความเชื่อ ความศรัทธาของชาวไทยใหญ่ที่มีต่อพระสงฆ์องค์พระเจ้า ทุกครั้งที่มีงานเทศกาลสำคัญต่างๆ ก็จะมีการขอขมาพระสงฆ์หลังจากสิ้นสุดเทศกาลนั้นๆ เพื่อเป็นการขอขมาลาโทษต่อสิ่งที่ได้กระทำล่วงเกิน ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม และเป็นการอโหสิกรรมต่อกัน ซึ่งชาวไทยใหญ่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน จะถือเอาพิธีการกั่นตอ หรือขอขมานี้ ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญอย่างยิ่ง
Sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā yāmi. Yanti. Sīlena bhogasampadā, sīlena. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa sambuddhassa. Itipi so bhagavā. Sampanno sugato lokavidū anuttaro bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko paṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni.
Jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ Katvāna ketuṃ vādābhiropitamanaṃ visuddhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā bhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi bodhimahiddhimahāguṇāparimitaṃ supaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya. Jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ jitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena bhavantu te.
Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อเป็นสิริมงคล ในวันขอขมาพระสงฆ์ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย ซึ่งมีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะ ธนวัฑฒโก วัณณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โสกา สันตุ จุปัททวา อเนกา ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเท ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง นะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถิ
ทางเทศบาลก็หมายมีนายกนะครับ เทศมนตรีเป๋นต้น เป๋นประธาน พร้อมด้วยลูกบ้านมากั๋นแล้วเนาะ หยาดน้ำเป๋นตี้เรียบร้อยแล้ว มาบัดนี้นะครับ ตี้เฮาจะต้องขอขมา พร้อมใจ๋กั๋นตั้งจิต โต วาจา เป๋นก๋านทุจริต เติมเติมน้ำตาล เมาจะเมาจะอาจะตายเดียวเจอ สัพพะ ตามีอัตตาเจ้านะ สร้างเปิงเจอนะ ทางบ้านไปเอาใจโลนถึงพระธรรมา ตาเตีย ปอกหนึ่ง สอง ปอกสาม เอาคุกเข่ายกมือขึ้น ใน
การขอขมาพระสงฆ์ครับ จริงๆ แล้วเนี่ย ในการปฏิบัติทั่วไปนะครับ เวลาทางชาวไทยใหญ่ของเราเนี่ย ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ที่เราขึ้นวัดเนี่ย ทุกครั้งเมื่อเสร็จกิจกรรมเสร็จพิธีเนี่ย ก็จะมีการขอขมาพระสงฆ์ทุกครั้งนะครับ หรือที่เราเรียกกันชาวไทยใหญ่ที่เรียกกันการขอขมาที่ว่าออกพรรษานะครับ แต่สำหรับทุกๆ ปีเนี่ย หลังจากงานออกพรรษานะครับ ก็จะมีการขอขมาพระสงฆ์ใหญ่อีกครั้งหนึ่ง อย่างเช่นวันนี้นะครับ ก็คือการขอขมาพระสงฆ์หลังวันออกพรรษานะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อของชาวไทยใหญ่นะครับว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ช่วงที่เข้าพรรษา ช่วงอะไรต่างๆ เนี่ย อาจจะมีใครผู้ใดผู้หนึ่งนะครับ ที่อาจจะล่วงล้ำล่วงเกินนะครับ ในเรื่องของทางพระสงฆ์ทางวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวบุคคลหรือว่าสถานที่นะครับ ก็จะมีการขอขมาในวันนี้ด้วยนะครับ
อ๋อ มีความเชื่อในด้านตี้ว่า วัสสาทั้ง 3 เดือนนี่ก็ครับ เฮาอาจจะได้ไปตี้ว่าจะไปทำกิจกรรมต๋ามวัดวาต่างๆ นานา ตี้ก่อนจะมากั๋นตอนนี้ต้องนิมนต์พระต๋ามทุกวัดทุกวัดมารวมกั๋นตี้นี่ เพื่อจะได้ขอขมากำเดียวเลย หรือว่าขอบ่หื้อ บางทีอาจจะว่า เอ้า ไปขึ้นวัดนั้น ไปขึ้นวัดนี้ไปแล้ว อาจจะได้ไปใจ๊กำตี้ว่านะ มันผิดนะฮะ อาจจะกั๋วเป๋นบาปเป๋นกรรม เมื่อเป๋นนั้นก็เมื่อป๊นวัสสาออกมาแล้วก็มาทำพิธีขอขมา ขอหื้อพระสงฆ์อโหสิกรรมหื้อ บางทีตี้ว่า 3 เดือนตี้ผ่านมานั้นน่ะ อาจจะได้ตั้งใจ๋ก็ดี บ่ตั้งใจ๋ก็ดี ตี้ได้อู้กับพระสงฆ์ไปตี้ว่าอาจจะเป๋นตางผิดอะนะ บ่ผิดว่ากายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ด้วยก๋านตั้งใจ๋ก็ดี บ่ตั้งใจ๋ก็ดี ก็ขอถ้าหากว่าได้ตั้งใจ๋ก็ขอหื้อพระสงฆ์อโหสิกรรมหื้อกับนะครับ คณะศรัทธาและป้อแม่ปี้น้องและลูกเต้าเหล่าหลานตังหมดตังเสี้ยงเนี่ย ขอหื้ออย่าได้เป๋นบาปเป๋นกรรมต่อไปตังหน้านะ อย่างนั้นก็จึงเชื่อกั๋นว่า เมื่อขอขมาแล้วนะ ก็คงจะว่าสบายใจ๋อะนะ ของพระสงฆ์คงจะได้อโหสิกรรมหื้อ เกี่ยวกับก๋านตี้ว่าเปิ้นฮ้องอย่างบุญกุศลของตี้ว่าพระสงฆ์ตี้เปิ้นอโหสิกรรมหื้อเฮาแล้ว